หัวข้อเรื่องเศรษฐศาสตร์การเงินเนี่ยผมคิดว่าเป็นหัวข้อสำคัญนะครับ ในโลกเราปัจจุบันเนี่ย ไอ้ภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันรุนแรงมากแล้วเร็วนะครับปัจจุบันจะเห็นว่าตอนนี้เขาพูดกันว่าดอกเบี้ยจะขึ้นจะมีเงินเฟ้อ จะอัดฉีด แล้วผลกระทบมันจะไปยังไงแล้วค่าเงินจะเป็นยังไงของพวกนี้มันเป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์หมดเลยเมื่อมีพื้นฐานตัวนี้แล้ววิเคราะห์ตัวนี้ได้แล้วเนี่ย ไอ้เรื่องการเงินก็จะตามมาว่าเราจะจัดแจงดูแลเรื่องการเงินยังไง เช่นการลงทุนส่วนบุคคลจะต้องทำยังไง ในโลกสมัยใหม่ตอนนี้มันก็ไปเรื่อง digital asset แล้วเราไปถามดูบิตคอยน์ดิเผลอๆเด็กๆรู้จักมากกว่าเราละเพราะว่าเขาเข้าไปเกี่ยวข้องมากมายยิ่งกว่าเราอีกไอ้ตัว digital asset เนี่ยก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่จะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต แล้วก็ต่อไป มี concept เรื่อง tokenization เรื่องการเปลี่ยนหลายๆอย่างเป็นเหรียญแล้วก็สามารถไปเทรดได้ที่จริง พวกนี้คิดไปอนาคตเนี่ยมันไปไกลมากเลยนะมันก็จะมา disrupt กับอีกหลายๆเรื่องเรื่องธนาคารเรื่องหลายๆอย่างด้วยกันมันผมว่าคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์การเงินเนี่ยจะต้องเข้าอกเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็มีพื้นฐานที่จะไปวิเคราะห์สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อไป แล้วน่าจะเป็นประโยชน์